สนธิเอาข้อมูลพี่อ้อยมาแสดงผมก็เอาข้อมูลส่วนที่ผมเคยคุยกับทนายตั้มมาแสดงพอมันตรงกันข้ามปุ๊บไปไงโอ้โหทัวร์ลงไม่เป็นไรครับเต็มที่เลย นะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมทัวร์ลงมีเรื่องเดียวคือความคิดเห็นไม่ใช่คนโกง ไม่ใช่สีเทา นะไม่เคยหลอกลวงลูกความไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย พี่เดมีแค่นั้นนะอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะแค่ความเห็นต่าง นะครับ ผมยังเห็นว่ากองปราบยังรวบรวมพยานหลักฐานไม่เสร็จถ้ารวบรวมพยานหลักฐานเสร็จเขาก็ออกหมายเรียกหมายจับทนายตั้มเอาตรงๆเลยแต่ตอนนี้มันยังไม่เสร็จ นะครับ มันเลยนานไง นะผมก็เลยตั้งคำถามว่าทุกวันนี้ทำไมยังรวบรวมไม่เสร็จเพราะอะไรเพราะพยานหลักฐานเยอะ71ล้าน39ล้าน13ล้านค่าออกแบบค่านู่นค่านี่มันหลายตัวเลขรวมๆแล้วอาจจะ130ล้านหรือ160ล้านมันเยอะเขาก็อยากจะ เอามาทำเป็นกระบวนการไปเลยก็เลยต้องไปไง ต้องสอบให้มันละเอียดยิบ พยานหลักฐานมันยังไม่พร้อมตอนนี้ผมพูดความจริงแต่ปรากฏไปไงทัวร์ลงเขาไม่เป็นไรครับก็ดูตอนจบกันแล้วกัน ส่วนทนายตั้มเนี่ยเขาเป็นทนายความการจะเอาเขาเข้าคุกได้เนี่ย นะเขามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมาแล้วจะเอาเขาเข้าคุกได้เนี่ยพยานหลักฐานต้องชัด ถ้าไม่ชัดมีข้อสงสัยปุ๊บ ยกฟ้อง คดีที่ทำมาก็เสียเปล่าจำได้ไหมคดีทัวร์ศูนย์เหรียญจำได้ไหมครับสมัยบิ๊กโจ๊กทำนะผมจำไม่ผิดนะ เป็นข่าวใหญ่โตและสุดท้ายเป็นไงยกฟ้องคดีที่กองปราบทำและศาลยกฟ้องก็มีหลายเรื่องอยู่นะครับไม่ได้หมายความว่ากองปราบทำคดีและชนะทุกคดีไม่ใช่ นะครับนะเพราะนั้น การให้ความรู้ของผมคือการนำข้อมูลฝ่ายผู้ต้องหาคือทนายษิทรานำมาเล่าให้กับพี่น้องประชาชนฟังส่วนคนกินเยี่ยว นะ คนกินฉี่คุณสนธิจะด่าทอผมก็เรื่องเข้าไปประชาชนก็ตัดสินกันไป นะแต่ผมไม่เคยเอาใครมาฟอกตัวผมให้ดูดีขึ้นนะ ไม่เคยเอาผู้เสียหายมาฟอกให้ตัวเองดูดีขึ้น นะครับ นะครับไม่มีนะและผมก็ไม่ได้ฟอกทนายตั้มและผมก็ไม่ได้มีบารมีจนถึงขนาดจะไปฟอกทนายตั้มได้เพราะคดีนี้เป็นคดีใหญ่ นะนี่เดี๋ยวนักข่าวก็นัดมาพี่เด มีคนเขาพูดถึงพี่เดเงี้ยอ้าวก็นัดแถลงข่าวผมก็ต้องพูดอีก เพราะนักข่าวเขาก็อยากจะได้มุมมองที่แตกต่างจากคุณสนธิ มุมมองที่แตกต่างจากคุณอ้อยก็คือมุมมองในฝ่ายของทนายตั้ม ซึ่งผมเคยคุยกับเขาเมื่อเดือนที่แล้วผมก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาคิดอย่างไร นะครับ นะ เข้าใจนะเพราะฉะนั้น ใครชอบพี่เดก็เข้ามาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ว่ากันแต่ FC บอกว่าอย่าอ่านคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ ก็ปล่อยผ่านไป นะไม่มีการฟ้องร้องใครจะด่าทอเอาเต็มที่เลยครับเอ่ยชื่อจริงนามสกุลจริงไปเลยเต็มที่เลยเราเป็นบุคคลสาธารณะ นะครับเข้าใจนะ เดี๋ยวอีก15นาทีผมให้สัมภาษณ์รายการคุณดนัยหมาแก่นะครับก็เรื่องทนายตั้มเนี่ยแหละ นะครับว่าจะว่ายังไงนะวันนี้มีสัมภาษณ์3ช่อง นะก็คือเริ่มตั้งแต่ 8:15 ช่อง 9ดนัยหมาแก่ หลังจากนั้นก็ประมาณช่วงบ่ายรายการเคลียร์ชัดๆ Workpoint ทนายตั้มเหมือนกันและอีกประมาณ 14:20 น.ช่องวัน จริงๆมีทุกช่องที่เขาจะให้ผมไปออกช่อง 8 คนดังนั่งเคลียร์อะไรแต่พี่เดไม่มีเวลางานเยอะ นะครับนะงานเยอะและผมยอมรับสภาพหมดใครจะไปร้องเรียนจะไปแจ้งความจะแฉอะไรเต็มที่เลยนะครับ แต่ถ้าแฉแล้วไม่เป็นความจริงก็เตรียมรอรับหมายศาลกันแล้วกัน นะครับสำหรับที่เป็นนักแฉนะส่วนพี่น้องประชาชนคงไม่ฟ้องร้องใครแต่ถ้า เป็นคนที่ไม่ใช่ประชาชนเป็นสื่อมวลชน อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะกินเยี่ยวกินขี้อะไรแล้วแต่เนี่ย นะครับถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็รอรับหมายศาล ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงนะ ผมคงไม่ปล่อยไว้หรอกนะครับนะก็เหมือนบิ๊กโจ๊กอ่ะ เขาก็โดนช่องบางช่องเนี่ยโจมตีแบบต่อเนื่องเป็นซีรีส์เลยดูบิ๊กโจ๊กโดนเห็นนะบิ๊กโจ๊ก นะโดนด่าเป็นซีรีส์เลยอ่ะ เป็นซีรีส์เลยคล้ายๆเหมือนกับคดีของพี่อ้อยเนี่ย เขาก็ฟ้องร้องช่องนี้ คดีก็อยู่ในศาลนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเก่าก็ท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็ฟ้องช่องนี้เหมือนกัน คนเป็นทนายความของ ท่านอดีตผบ.ตร.ก็เพื่อนผมครับ ทนายสุชาติครับขวัญเกื้อเพื่อนผมเลยเพื่อนสนิทเลยนะ เป็นอาจารย์สอนที่ราชภัฏพระนคร นะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าไม่มีใครนะฮะเดี๋ยวผมจะเลิกแล้วครับเดียวเพราะฉะนั้น อย่าคิดว่า คุณใหญ่และอย่าคิดว่าคุณกินเยี่ยวได้แล้วคนกินวายจะไม่กล้าฟ้องคุณ สุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็ฟ้องคุณบิ๊กโจ๊กก็ฟ้องคุณบิ๊กโจ๊กก็โดนด่าเป็นซีรีส์เขาก็ฟ้อง นะ และผมถ้าได้รับความเสียหายผมก็ฟ้อง ผมไม่ได้กลัวเลย นะผมแคร์สื่อมวลชนแต่ไม่แคร์ช่องกินเยี่ยวกินฉี่อะไรผมไม่แคร์ก็รอดูนะครับ ว่าผมจะฟ้องจริงไหม นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชน นะครับใครก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่พ่อผม นะครับ นะผมไม่กลัวและผมไม่กลัวคุณจะไปร้องเรียนจะอะไรเต็มที่เลยผมเนี่ยมีอะไร นะผมเนี่ยตรงไปตรงมานะครับแล้วเดี๋ยวดูด้วยว่าผมจะฟ้องจริงไหม นะครับ นะพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็ฟ้องช่องเนี้ย ไปว่าเขา บิ๊กโจ๊กก็ฟ้องคุณดูดิบิ๊กโจ๊กโดนด่าเป็นซีรีส์เลย เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องบิ๊กโจ๊กมาพูดว่า ช่องเนี้ยช่องกินจีเนี่ย ด่าบิ๊กโจ๊กยาวนานต่อเนื่องไม่จบเลยเพราะอะไรทำไมเขาถึงด่าเป็นซีรีส์เพราะอะไรพี่น้องไปคิดดู นะขณะทำไมคดีเคส พี่อ้อย ทำไมเล่นเป็นซีรีส์เลยเพราะอะไรอ่ะ นะครับ มีเงินมีทองหรือเปล่าหรืออะไรยังไงบิ๊กโจ๊กทำไมโดนด่าแบบต่อเนื่องตลอดเลยนะไปถามพี่โจ๊กดูอะโดนช่องกินฉี่โดนเป็นซีรีส์เลยอะเดี๋ยวผมก็จะเอาบ้าง นะถ้าจะมาเล่นผมผมก็นั่นบ้างแต่ถ้าผมเสียหายผมฟ้องเลย นะครับนะถ้ามานั่นอะไรต่างเห็นเขาบอกเขาท้ายผมฟ้องไม่ใช่เหรอก็เดี๋ยวผมก็จะฟ้องให้ดูไง นะครับนะ ไม่มีใครกลัวใครหรอก นะครับนะแล้วผมก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเขาต่างคนต่างแสดงความคิดเห็น พอผมเห็นต่างกับเขาเอามาว่าผม นะครับผมไม่ใช่ทนายของสิทธา และไม่ใช่คนที่อะไรต่างๆผมเป็นเพื่อนก็คือเพื่อน ผมไม่มีหน้าที่จะมากระทืบเพื่อน ใครชอบผมก็เข้ามาไม่ชอบผมก็เลื่อนผ่านแบบ คุณสรยุทธ์บอกเอ้ยไม่ชอบก็เลื่อนผ่านจะไปยากอะไรผมก็มีตัวตนของผมและที่ผ่านมาประวัติผมไม่มีด่างพร้อยมีแต่เป็นคนขี้เมา นะ และอาจจะเป็นคนปากเสียปากหมาแล้วแต่คนชอบก็ชอบหิวแสงก็หิวแสง ถ้าไม่หิวแสงจะมาจัดรายการทำไมเรามาเดินสายทำไม แต่ทุกคนเป็นสื่อก็หิวแสงทั้งนั้นนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็พร้อมที่จะ ตอบโต้นะครับถ้าจะมาใส่ร้ายผมผมจะดำเนินคดีหมิ่นประมาททันที นะครับแล้วเดี๋ยวดูแล้วผมจะกล้าฟ้องไหม นะครับถ้าพาดพิงอะไรให้ผมเสียหายนะไม่ใช่เรื่องจริงนะ เดี๋ยวผมดำเนินคดีเลยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็ดำเนินคดีกับเนี่ยช่องกินฉี่นะครับ ทนายสุชาติเพื่อนผมแล้วลองไปถามเขาดูดิ นะบิ๊กโจ๊กก็ฟ้องอ่ะโอ้โหเอาเรื่องบิ๊กโจ๊กมาเล่นทุกวันเลย เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องบิ๊กโจ๊กมาพูดบ้างว่าช่องนี้เขาเล่นบิ๊กโจ๊กขนาดไหนเล่นยังไม่จบเลยตอนนี้บิ๊กโจ๊กจนออกจากราชการไปแล้วเขายังเล่นไม่หยุดเลยอ่ะ นะครับตอนนี้เขาก็เล่นทนายตั้มอ่ะ เล่นต้นอ้อเล่นทุกคนกรรชัยก็โดนใครก็โดนโดนหมดอ่ะกรรชัยก็โดนอ่ะ นะทุกคนโดนหมดอ่ะ ช่องนี้เขาดีอยู่คนเดียวอ่ะ ตอนนี้เขาเลยคิดว่าเขาเป็นแบบสุดยอดแล้ว นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะเอาแค่นี้นะเดี๋ยวผมจะต้องให้สัมภาษณ์ ดนัยหมาแก่หมาแก่ก็โดนช่องนี้เล่นงานเหมือนกันอ่ะ โดนหมดอ่ะโดนทุกอย่างอ่ะ นะครับ นะ เนี่ยคุณดนัยเนี่ยก็โดนช่อง กินฉี่เล่นซะยับเหมือนกัน เขาไม่ตอบโต้ไม่ใช่เขากลัวหรอกบางครั้งเขาก็เห็นว่า อายุมากแล้ว นะครับ นะครับโดนหมดอ่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มสงสัยว่า คุณอ้อย จะมาฟอกช่องกินถี่หรือเปล่าเขาตั้งคำถามกัน นะครับนะครับก็ไม่รู้นะก่อนหน้านี้ช่องนี้ก็ไม่ค่อยได้ดังเท่าไหร่แต่พอมีคดีพี่อ้อยกันมาดังเลยไม่รู้ว่าใครฟอกใครนะระหว่างช่องกินฉี่กับพี่อ้อยนะ เขาก็ตั้งคำถามกันไปพี่น้องว่าไง นะครับนะฮะแล้วไปถามพี่โจ๊กดูโดนช่องกินฉี่เล่นโอ้โหเป็นซีรีส์เลยบิ๊กโจ๊กโอ้โหโดนยับเยินเลย นะครับ เอาละครับถ้ารักพี่เดติดตามพี่เดนะแล้วก็ดูช่องสำรองของพี่เดด้วยมีหลายช่อง TikTok ช่องทนายจุกรูภาษาไทยนะจุกรูติดตามไว้ ถ้าอยากฟังความรอบด้าน นะฟังจากช่องกินฉี่แล้วต้องฟังจากช่องกินวาย ช่องกินวายนี่ยอมรับความจริงอยู่กับความจริง นะครับนะแล้วถ้าหมิ่นประมาทผมฟ้องทันทีเพราะว่าเขาท้ามาแล้วจะได้ฟ้องไง แล้วดูที่พี่เดชจะกล้าฟ้องไหม นะครับนะประเมินผมต่ำแล้วผมไม่ใช่ทนายสีเทา นะครับนะเข้าใจนะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้อีก15นาที อีกเหลือ10นาทีแล้วให้สัมภาษณ์ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ประเด็นทนายตั้ม นะครับ 13 นาฬิกาเคลียร์ชัดๆ Workpoint แล้วก็ 14 นาฬิกา 20 นาที ไอ้อะไรว่าช่องวันนะครับขอบคุณมาก ทุกคนที่ยังรักพี่เดย์เหมือนเดิมส่วนผมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วกูไม่กลัวมึง นะครับ นะครับไม่มีเรื่องโกงไม่เคยโกงธนาคารไม่เคยติดคุก20ปีไม่เคยตบทรัพย์ไม่เคยอะไรต่างๆนะ ไม่เคยรับจ้างด่าใคร เป็นซีรีส์อะไรไม่เคยนะไม่เคยผมไม่เคย นะครับ นะไม่เชื่อไปถามบิ๊กโจ๊กดูได้นะ บิ๊กโจ๊กรู้ดีว่าใครรับจ้างด่าเขา นะครับด่าทุกวันเป็นซีรีส์เลยผมไม่เคย นะผมมองว่าอะไรที่มันไม่สร้างสรรค์ผมไม่ทำส่วนใครจะทำก็ทำไปใครจะรุ่นใหญ่เบอร์ใหญ่ก็เรื่องของท่านไม่เกี่ยวกับผม นะผมไม่แคร์ท่านแต่ผมแคร์สื่อ นะ มีการมาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารพี่เดย์ไม่แคร์สื่อไม่แคร์ได้อะไรอ่ะ น้องๆนักข่าวนัดสัมภาษณ์นัดอะไรต่างหาแหล่งข่าวหาเบอร์โทรศัพท์ เนี่ยเบอร์โทรศัพท์หมอดูเบอร์โทรศัพท์แหล่งข่าวเบอร์โทรศัพท์ผู้เสียหายลองไปถามนักข่าวทุกช่องเลยพี่เดย์จัดให้หมด นะครับ วันไหนไม่มีข่าวบอกพี่เดย์นัดแถลงข่าวหน่อยเรื่องนั้นเรื่องนี้มีผู้เสียหายเปิดประเด็นให้หน่อย ผมเนี่ยดูแลน้องๆทุกคน แถลงข่าวให้หมดเลย จนโดนไอ้กรรมการสภาทนายความบางคนบางท่านมีไม่กี่คนแล้วบอกพี่เดย์เป็นคนหิวแสง ไม่เป็นไรละครับผมเป็นคนหิวแสงพวกคุณเนี่ยนายกสภาทนายความกรรมการสภาทนายความพวกคุณก็หิวแสงเดินสายออกทีวีแม่งทุกช่องเลยเหมือนกัน คุณไม่ยอมรับตัวเองคุณก็อยากดังแต่บางทีมันดังสู้พี่เดย์ไม่ได้ คนไม่ค่อยสนใจอะนะครับคนไม่ค่อยสนใจเท่าพี่เดย์ไงก็เลยเป็นไงอิจฉาริษยาพี่เดย์แม่งดังกว่า นะครับก็ด่าแม่งหิวแสงซะทนายโซเชียลปะ พูดจาเสียดสีแม่งนะเพราะคำว่าหิวแสงเนี่ยเป็นคำที่เขาเรียกอะไรเสียดสี เสียดสีผมนะครับเสียดสีผมว่าโอ้เป็นคนหิวแสงอยากดังสร้างภาพ นะแล้วก็มีทนายชั้นผู้ใหญ่บางคนเป็นสวก็มีนะอดีตสวนะบอกทนายโซเชียลเป็นทนายหิวแสงอวดใหญ่อวดโตอ้างคนใหญ่คนโตผมว่าพวกคุณก็อ้างนะคุณก็เดินสายออกทีวีทนายโซเชียลชอบวิจารณ์คดีนั้นคดีนี้ผมก็เห็นว่า ทนายชั้นผู้ใหญ่หลายคนเป็นอดีตสวก็มีก็เดินสายออกทีวีเห็นก็วิจารณ์คนนั้นคนนี้ไปทั่วเหมือนกันนะ มันจะต่างอะไรกับพี่เดนะ พี่เดยอมรับตัวเองว่าหิวแสง แต่ทนายชั้นผู้ใหญ่อดีตสวไม่ยอมรับตัวเองว่าหิวแสง สมัยก่อนตัวเองก็ไปเล่นตลกทนายคู่กับอีกคนนึงนะก็ออกทีวีทุกวันอันนั้นเรียกหิวแสงไหม นะครับหรือหิวเงิน เพราะฉะนั้น เราหิวแสงเราก็บอกหิวแสงแต่ทนายต่างๆที่ออกทีวีหลายคนทนายชั้นผู้ใหญ่นะ ทั้งนายกสภาทนายความกรรมการนะครับแล้วก็ทนายที่เป็นอดีตสวก็เดินสายออกทีวีแล้วก็วิจารณ์ทนายตั้มวิจารณ์คนนั้นคนนี้ทั่ว นะบางคนก็ทำตัวเป็นคณะกรรมการมัญญาตตัดสินมัญญาตคนบางคนก็ทำตัวเป็นศาล นะครับ คนเหล่านั้นก็คือคนหิวแสงเหมือนกับพี่เดครับ แต่พี่เดยอมรับทั้งหมดเลยครับหนึ่งหิวแสงทนายโซเชียล นะครับแล้วก็อะไรทนายขี้เมาผมยอมรับทุกอย่างนะผมไม่เคยต่อสู้คดีอะไรเลย และผมอยู่ทุกวันได้เนี่ยเพราะอยู่กับความจริงผมโดนทัวร์ลงมาตั้งแต่สมัยไหนอะ หวย30 ล้านเข้าข้างครูปรีชาทัวร์ก็ลง โรงเรียนสารศาสตร์ทัวร์ก็ลง คดีแตงโมผมเป็นทนายทัวร์ก็ลง นะครับคดีผู้กำกับโจ้ทัวร์ก็ลง ทำไมพี่เดย์อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอะไร